ตำบักพริกแล้วก็ขวดใส่หม้อเลยพี่น้องนี่ นี่เอาใส่ลูกโดดไว้ก่อนเนาะ ปิดฝาหม้อเดี๋ยวเราไปเตรียมผักก่อนเนาะ นี่ คือผักที่เราสิใส่แกงหน่อไม้พี่น้อง ยอดฟักทองนะคะ มา ใส่ยอดฟักทอง อัน ทางในอีสานนี่มักใส่ใบ ใส่ยอดฟักทองใส่ไอ้ ใบชะอมเนาะค่ะพี่น้องเอ้ยบ่ใบใบชะอมนี่บ่ค่อยปานใดใส่ใบชะพูเออ เว้าผิด เดี๋ยวเรามาเด็ดเด็ดยอดแล้วก็เอามาแช่น้ำไว้จักคราวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวน้ำเดือดเอาหน่อไม้ลงแล้วเราจังปรุงเราจะกระจังไอ้นี่เนาะ พอเราซิมมึง ซิมมึงน้ำเดือดเดือดแล้วเราก็เอา ฝักใบยอดฟักทองที่เราล้างเราแช่น้ำแช่น้ำเกลือแล้ว เนาะ ต้องแช่น้ำไว้จักหน่อยพี่น้องแช่น้ำล้างทำความสะอาด ลงไป นี่ นี่ ต่อไปก็ตามด้วยใบชะพู ทางอีสานมักใส่ใบชะพูพี่น้อง ล้างคักๆก่อน เอาเราเก็บตาม ให้ตามสวนเข้ามาเนาะ ก็ต้องมาล้าง ใบชะพูแล้วแล้วก็ใบ ใบชะพูแล้วแล้วก็ ต่อไปกับใบมังลักพี่น้องเนี่ยใส่เข้าไป สุดยอดแล้ว เป็นนั้นว่าเรียบร้อย แล้วก็พี่ลงคน เออสุดจัดประหลัดบอกเลย ได้จากนาที เดี๋ยวเราก็ปิดแก๊สเลยพี่น้อง ผักมันสิได้ ผักมันสิได้ยังเขียวๆสดๆอยู่มือก็สิสั่นๆในจักหน่อยพี่น้อง โอเคแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ น้ำน้ำเดือดๆแก๊สได้เลย เฮ้ย แซ่บขอบอก อืม อืม หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เนาะ รอบนี้บ่ใส่ รอบนี้บ่ใส่หมูบ่ใส่หยังพี่น้อง ใส่ผักเน้นผักอย่างเดียว มักคักกับแม่นผักนี่ล่ะพี่น้อง มุเจ้ามักผักคือข่อยบ่ ใส่ผักแล้วซิมอีกรอบก่อน อืม สุดจัดประหลัดบอก